สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มีสาระดีๆมาฝากนะคะ ว่าโดยเรื่องของการหวีผม <laughs> วันนั้นดูรายการทีวีเป็นรายการอะไรจำไม่ได้แล้วน่าจะแฝดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วดาราหญิงท่านหนึ่งบอกว่าการหวีผมอะไม่ใช่เราหวีมาอย่างนี้เลยนะ ให้หวีจากปลาย แล้วก็ค่อยๆขึ้นหวีขึ้นมาตรงโคน เราก็สงสัยเพราะว่าเราไม่เคยไว้ผมยาวอย่างนี้ ปกติเราก็จะไว้ผมสั้นแล้วก็จะหวีอย่างนี้เลยผมมันก็ไม่ติดใช่ไหมมีวันหนึ่งที่เราหวีอะเราหวีมาแล้วผมมันติดอะผมมันพันกันอยู่ตรงกลางอย่างนี้ แล้วก็อ๋อมีหน้าล่ะแล้วก็นึกได้ว่าอ๋อมีหน้าล่ะเขาถึงบอกว่าเวลาหวีผมให้หวีจากปลายค่อยๆขึ้นไปอะไรเงี้ยเราเพิ่งเก็ตไง <laughs> ว่าเราควรจะหวีจากปลายแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปนะคะ วันนี้มีสาระดีๆมาฝากแค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้า <laughs>